อยากกินแกงกะทิเนื้อปู มา อยากกินกุ้งแชบ๊วยผัดพริกขี้หนู มา อยากกินปลาเก๋าสองกษัตริย์ มา อยากกินปูตัวใหญ่ๆผัดพริกไทยดำ มา ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนไทย จีน ซีฟู้ด ที่นี่บายพาสซีฟู้ดเราก็จะไม่ปล่อยให้คุณต้องรอนาน ไปเหอะบายพาสซีฟู้ดไปไม่ถูกโทร ศูนย์ เจ็ด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด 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 ศูนย์ ไปนะบายพาสซีฟู้ด ไปนะบายพาสซีฟู้ด